สวัสดีครับวันนี้เรามาร้านเจ๊กเม้งนะครับนี่ครับก็ มีแบบ ไม่ได้ห้องแอร์นะมีน้ำเก๊กฮวยมีน้ำตาลสดด้วยนะครับเพชรบุรีเราต้องอย่าลืมกินน้ำตาลสดนะทำไมอร่อยมากเลย อร่อยมาก นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นเมนูนะครับเมนูอาหารมีนู่นนี่ครับโอ้โห ต้องรถถือรถมาตัวรถมาครับตรงนั้นครับ แต่ถ้ายังรออยู่แต่รอตั้งนานแล้วครับ เดี๋ยวไปดูโรงแรมกันครับ ก่อนที่เรามาจะไปโรงแรมครับเราก็จะมาดูในเขาวังก่อนนะครับในนี้มีลิงเยอะครับ นี่ครับลิงตัวนี้อ่ะแล้วก็มีตรงนู้นอีกตัวหนึ่งครับเฮ้ยตรงนี้ใกล้มากใกล้มาก ตรงนี้นะครับ ไปเร็วเหรอ คือแป๊บเดียว
เร็วใช่ไหม
โอ้ตัวเล็กไปอยู่ตรงนั้นแล้ว เร็วมากเลย ผมก็ไม่เคยเห็นแบบลิงที่มันออกมาจากกรงอย่างนี้นะครับ ผมไม่เคยแบบเห็นลิงตามถนนอย่างนี้เลยอะ เหมือนเป็นครั้งแรกเลยครับนี่ครับลิง ทำอะไรอยู่อะลิง นี่ครับแล้วเขาเขียนเตือนตรงนี้ด้วยนะอยู่ไหนอะ โปรดระวังลิง หรือสิ่งของบนรถของท่านเนี่ยครับเขาก็บอกอยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องระวังนะครับใครมาก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตรงไหนอีก เฮ้ยไปแล้วอ่ะ โหเล่นกันอยู่ ใส่จะตกลงมาตาย ทางนี้ก็มีครับ
ตรงโอ่งนู่นเพียบเลยลูก
ไหน
นู่น
โอ้ แป๊บนึงนะครับ โอ้ตรงโอ่งเยอะมาก โอ้ยหาย โอ้ โหเยอะมาก แอบอยู่หลังต้นไม้ไม่เห็นละ นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กินน้ำมั้ง โอ้ยโอ้ยดึงเพื่อนลงมา เฮ้ยไล่กันอยู่เมื่อกี้แอบหลังต้นไม้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่พักโรงแรมกันเลยนะครับผมเริ่มเมื่อยมือแล้ว